สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ GoftGrab Channel นะครับ นำเสนอกันคลิปของ tacticool นะครับ พร้อมแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้ผมก็กดพร้อมแล้ว วันนี้เรามาใครบ้างเอ่ย โอ้โห ตอนนี้มากับคุณหลีนะครับ ผมนะฮะคุณกิฟต์นะครับ แล้วก็คุณไบรอันนะฮะ โอ้โหสนุกสนานแน่นอนตอนนี้ผมบอกได้เลย จัดทีมยังไม่มีการพูดคุยกันนะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่ เขากดรับของอยู่นะครับ ละครับก็กลับมาที่ด่านควบคุมนะครับ ตอนนี้อยู่ในฝั่งของทีมป้องกันนะครับ ต้องป้องกัน การมายึดครองพื้นที่เขาให้ได้นะครับ ในด่านเรือสินค้านะครับ ตอนนี้ ก็จะมีความสนุกสนานกันนิดหน่อยนะเอาละตอนนี้ไปครับคุณหลีคุณไบอันนะครับ คุณกิฟต์นะครับ เหมือนเดิมฮะคุณกิฟต์ทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับคุณกิฟต์ คุณกิฟต์ก็จะเป็นตัวแดนหน้านะคอยเปิดพื้นที่ให้เรานะครับ ว่ามีอะไรตรงไหนอะไรบ้างยังไงนะครับนะเราก็จะเห็น นะครับ ถ้าแกปล่อยโดนไปนะครับ เดี๋ยวนะ โอ้ยกลับมาโดนระเบิด คุณกิฟต์นะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวมีคุณกิฟต์หนึ่งคนนะครับ ที่ คุณกิฟต์ ที่เราไว้ใจได้นะครับ นี่เดี๋ยวกด love ให้แกก่อนนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเป็นผู้ชายนะคุณกิฟต์นะอย่าเข้าใจผิดนะ ผมจีบแกไม่ใช่นะ <laughs> เป็นเพื่อนกันในเกมครับ มาลุยต่อเลย มาครับ ดักตานี้ไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะไปปั่นประสาทนะครับ บอกเขา stick together นะฮะอยู่ร่วมกันครับ แต่ตัวเองฉีกมาเฉยนะฮะเองฉีกมาเฉยเลยนะครับ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้กดดันครับ กดดันฝั่งตรงข้ามครับ กดดันฮะ ถึงเวลากดดันฮะเดี๋ยวผมขึ้นบนเรือดีกว่า จะได้กดดันง่ายๆหน่อยนะ มันขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ฮะ จุดเกิดอยู่นะนี่นะจุดเกิดเขาอะนะล่อเลยครับ โอ้โหไม่ทันลูกซองนะ เรา reload ปืนไม่ทันจริงฮะขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณโลนิกนะครับ โลนิกฮะ thumb up ไปผมนะครับขอบคุณครับก็แก้แค้นคืนได้นะครับ แก้แค้นคืนได้นะครับ โอเคฮะ เราก็ต้อง thumb up คืนให้แกนะ หรือว่า เป็นน้ำใจกันนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมเนี่ยมีน้ำใจมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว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 โอ้โหแลกคู่เลย <laughs> โอเคไหมฮะโอเคไหมฮะคุณโทนิกคุณโลนิกนะฮะคุณโลนิกนะฮะแต่จะแค้นใจผมไม่เกินนะ เฮ้ยผมไอ้นี่คุณเฉยๆคุณโลนิก ผมทำตามหน้าที่นะครับ คุณอย่ามาอะไรก็ผมมากมายเลยครับ นะ ผมก็ทำตามหน้าที่ของผมนะครับก็ว่า เอ้า จะมาเอาคืนผมว่าให้ได้งั้นเถอะนะแต่ผมก็จะมีของผมอยู่ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยผมก็ดักของผมไปอ่ะ เหมือนจะมาเหมือนไม่ใช่ว่าจะมาแก้แค้นหรอกแกรู้ว่าแกเลยจะมาแก้ทางครับนี่มาแล้วเห็นนะเห็นนะ แกมาแก้ทางผมนะแกมาแก้ทางผมเห็นนะ ผมก็ถอยไปเรื่อยแล้วตอนนี้ มาครับเอาแล้วครับ ดักได้ไหม ดักได้ไหมดักไม่ได้นะครับดักไม่ได้นะครับตอนนี้เอาแล้วครับโอ้โหแกเอาคืนได้เอาคืนจนได้ครับ น้ำใจยังมีในเกมอยู่นะครับน้ำใจยังมีในเกมอยู่นะครับ ยังมีน้ำใจกันในเกมนะฮะ คุณโทนี่นะครับ คุณโทนี่ผมบอกโอเคนะฮะเอาแล้วครับมาครับ มาฮะแลกกันฮะมาโอ้โหไม่ไหวจริงเดี๋ยวโทนี่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวผมเอาตัวเอ้ย ไม่อะคุณมีน้ำใจให้ผมเหลือเกินผมก็ต้อง นะ เดี๋ยวเล็งก่อนเล็งก่อนคุณอยู่ตอนนี้แน่นอนนะโอเคผมดักก่อนแล้วหนึ่ง เอาครับวิ่งเข้ามาชนเรียบร้อยตามที่ผมดักไว้นะครับ ตามที่ผมคาดไว้เลยคุณโทนี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ มันร่วมสนุกกันนะจ๊ะคุณโทนี่จ๋า คิดมาคิดมานะครับเกมนะเกมคือเกมนะครับ มาครับลุยต่อครับตอนนี้ มาแล้วครับเอาแล้วแกเห็นผมแล้ว โอ้เนี่ย หน้าที่ผมคือมาปั่นประสาทนะครับ นี่วางไว้ตรงไฟเลยเอาแล้วครับเรียบร้อยเก็บไปได้อีกหนึ่งครับ เก็บไปได้อีกหนึ่งนะครับตอนนี้ มันจะต้องวิ่งมาลงมา นั่นแหละมาลงมาแบบมาลงสะพานอะไรแถวนี้นะ ทางลงอะทางลงอะเออนะ เอา ครับชนะไปฮะเป็นไงสวยงาม สวยงามฮะโดนปาดคอไปทิ้งสะใจแต่ชนะ เพื่อนๆน่าจะชอบนะ <laughs> สะใจดีเหลือเกินโอเคเดี๋ยวสักครู่นะรับของ เอาแล้วครับเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเฮ้ยไม่เสียเวลานะครับ <laughs> ลุยต่อเลยนะด่านควบคุมฮะ area 39นะจ๊ะ ตอนนี้เราจะโจมตีนะครับเขาจะต้องป้องกันจุดให้ได้นะเราจะต้องยึดจุดให้ได้นะครับผมอันแน่ แหม่ มาต่อเลย เดี๋ยวตอนนี้ต้องดักไว้ก่อนนะดักทางขึ้นครับแวบนะเพราะเราจะโจมตีเขาแม่เราจะโจมตีเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้อง ทำทุกวิถีทางที่จะต้องมายึดครองจุดขึ้นเจอแล้วหนึ่งนะครับเป็น sniper แน่นอนครับ 100% ตรงนี้นี่นะครับเห็นไหมข้างหลังเนี่ยโป้งป้างโป้งป้าง sniper นะเสียง sniper ละเจอแล้วครับผมเจอแล้วหนึ่งคนนะครับ หลังจรวดดีนะครับพยายามสกัดอยู่นะครับผมพยายามสกัดอยู่นะ พยายามสกัดอยู่ครับ มองไม่เห็นนะรับจุดนะรับจุด เป็นตำแหน่งรับจุดจริงครับ คุณกิฟต์นะครับคุณกิฟต์บุกขึ้นไปแล้วคุณกิฟต์พยายามมาเก็บ sniper ให้ผมนะครับขอบคุณมากนะครับคุณกิฟต์ครับคุณลียึดครองจุดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้อีกอันนะครับโอเคละ ตรงนี้ได้แล้วแว็บคามาต่อนะมันจะมี trick อยู่หน่อยโอ้มีตัวแอบมาอยู่ข้างหลังฮะ มีตัวมาอยู่ข้างหลังฮะเดี๋ยวซุ่มอ่ะมาละ สองอ่ะโอเคฮะ ไปต่อ จะมีข้างหน้านี้เนี่ยเดี๋ยว มาครับมาช่วยคุณลีโอเค นะฝั่งนู้นก็มาครับนี่ครับสติ๊กเกอร์อยู่ร่วมกันฮะ ไปแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้ ผมวางตรงนี้ดักไว้อีกลูกครับ เอาละไปแล้วครับปั่นแล้วครับปั่นแล้วครับตอนนี้เริ่มปั่นแล้วครับ ตอนนี้เริ่มปั่นแล้วฮะเริ่มปั่นได้แล้วครับเริ่มปั่นแล้วก็ปั่นไปครับ งงครับ reload อยู่จ้าsniper เหมือนกันครับ ใส่ชุด แต่เป็น sniper นะครับ เอาละผมว่าดักส่องอยู่นะครับดักส่องจุดเกิดเลย เอาครับเอาครับแลกกันคนทีครับ ดักไว้นี่ก่อนทักลูกนี่ว่าครับ เอาแล้วแกเห็นผมแล้ว แกรู้จุดผมแล้วผมเคลียร์ไปครับ ระเบิดเคลียร์ระเบิดควันระวังครับระวังครับโอ้โหไปข้างหลังขอโทษทีครับขอโทษที ขอโทษทีนะครับขอโทษทีครับคุณ แบนโอ้เปลี่ยนปืนมาไม่ทันนะฮะ ขอโทษทีนะครับคุณแบน ผมว่าจะเฟี้ยงระเบิดไป เคลียร์ควันนะครับ อยากจะเคลียร์ควันนะครับตอนนี้แต่โอ้โหระเบิดตรงนี้ผมใช้ไปแล้วไหม ดักต่ออีกลูกครับ ดักต่ออีกลูก โอ้โหนั่นก็ถูกใช้ไปแล้วเหมือนกันถูกใช้หรือโดนระเบิดไปไม่รู้นะ อ้าวนะถูกใช้อันนี้ถูกใช้แน่นอน ไปครับส่องต่อครับ ส่องต่อครับไปต่อครับ support เพื่อนไหมครับ support เพื่อนไปพร้อมกับวาง ระเบิดเพื่อ ดักข้างหลังไว้นะครับ เผื่อเขามาข้างหลังนะ ไปครับคุณกิฟจัดการเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมเดี๋ยวนะแว็บโอเค มายึดจุดนะครับผมมายึดจุดนะฮะ คุณลีนะครับคุณลีมาช่วยยึดนะครับตรงนี้ ผมขออนุญาตมาวางระเบิดไว้ตรงนี้นะครับลูกนึงนะครับ โอเคครับยึดจุดได้ครับ ไปครับ สอดต่อครับสอดต่อครับ ส่องสอดสอดส่องอันนะ โอเคไปต่อฮะตอนนี้ แหมฟันมันเยอะจริงฟันมันเยอะจริงครับ วางระเบิดไว้ตรงนี้ลูกข้างล่างครับ เผื่อมันจะนั่นนะเผื่อใครจะวิ่งมันโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันตอนนี้ เลือดเกือบตายนะนั่งชาร์จก่อนแป๊บนั่งชาร์จเลือดแป๊บ โอ้โหอะไรนะอะไรมาข้างหลังครับแป๊บ โอเคแล้วฮะ reload นะลืม reload นะ เดี๋ยวพอเปลี่ยนปุ่มปุ๊บแล้วมัน โดนอีกแล้ว มัวแต่คุย ไม่ได้สนใจอะไรใครแล้วไปต่อมา ไป เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาได้อยู่แล้วตอนนี้แน่เอาได้อยู่แล้วนะ วางดักนี่เลยครับ มา โอเคครับผมตอนนี้คุณลีฮะคุณลีบัญชาการนะบอก เดี๋ยวนั้นแต่คุณลีก็ต้องคอยคุ้มกันนะผมก็ต้องคุ้มกันอยู่นะครับเดี๋ยวนะ เอาเนี่ยทำแบบนี้ได้ผมทำแบบนี้ได้อยู่ ผมทำอย่างนี้ได้อยู่ผมทำอย่างนี้ได้อยู่ โอ้โหจะลงมาบู๊กับไม่ไหวครับ พ่ายแพ้ไปก่อนนะลงมาแล้วนะเปลี่ยนปืนแล้วแต่ก็ไม่ไหวครับเข้าไปก็โดนเขาอยู่ดีนะ เขาอยู่ในฟันครับ เดี๋ยวต้องหาทางดักใหม่ละเกิดการเรียนรู้นะเล่นเกมต้องเกิดการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับผมสักครู่นะครับผม เอาละครับแหม ยาวๆเลยควบคุมอีกแล้วแต่ป้องกันนะเราต้องไปป้องกันพื้นที่นะครับ ต้องป้องกันพื้นที่จุด A และ B นะครับผมสถานีเก่ารถไฟจุกจักจุกจักปูนปูนนะแต่ไม่มีรถไฟนะ <laughs> ลุยไป เขาไปทางไหนกันเดี๋ยวไปเกาะกลุ่มไปเขานะครับตอนนี้คุณกิฟต์นะครับคุณกิฟต์ทำหน้าที่นะครับเป็นไดอาน่านะครับขอบคุณมากนะครับคุณกิฟต์ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดักให้คุณกิฟต์สักอันหนึ่งครับโอ้โหแล้วก็โดน กำลังวางให้คุณกิฟต์อ่ะแล้วคุณกิฟต์รอดไหม คุณกิฟต์รอดไหมคุณกิฟต์น่าจะรอดอยู่นะแต่ผมดัก วางได้แล้วนะแต่เขาไม่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโดนเลยครับวิ่งไม่ทันครับ ตอนนี้แหม ไม่ทันจริงครับไม่ทันจริงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ snake มานะฮะ snake ที่เป็น นี่มาเลย ดักแล้วไปแล้ว มันต้องมีหลุดมาแถวนี้บ้างอ่ะอันแน่หรือเปล่าไม่รู้นะ วิ่งมาเลยฟันครับอันแน่หลบ หนี อันแน่ไม่รอด คนเดิมครับมันรอดเราอีกแล้วนะครับ เล่น sniper ยากครับด่านนี้เล่น sniper ยากผมขออนุญาตใช้เดวิดนะฮะถึงจะวิ่งช้าหน่อยแต่ก็ นั่นนะครับแต่เล่น sniper ยากครับด่านนี้ ขอเดวิดมาวางของไว้ก่อนนะครับ คุณกิฟต์นะฮะเข้าใจเกมอยู่นะครับ ว่าจะมามัวแต่ยืนเฉยๆไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เราสาดกระสุนสู้เขาไม่ไหวฮะ ขอปืนกลนะครับ ของเราแค่ assault rifle นะ แต่ผมก็จะไปต่อนะเดวิด ไปวางระเบิดให้ครบ3ลูกนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนตัวละครใหม่ นะ ผมจะวางให้ทั่วแมปเลยนะฮะ ตอนนี้วิ่งไปเรื่อยครับ วิ่งไปวางไปนะครับ โอ้โหเนี่ยศพใครนี่ศพฉันนี่ ศพฉันใช่ไหม โอ้โห ระเบิดมาครับ ขอแป๊บนึง ลองเติมเลือดก่อนครับ ขอลองเติมเลือดแป๊บนึงครับ วางไว้เรื่อยๆครับระเบิดตอนนี้มีเวลา มีโอกาสจะไม่ทันนะพ่ายแพ้ไป เกมมันจะดำเนินการเร็วมากเลยเกมเนี้ยดำเนินการเร็วเร็วขนาดเลยอ่ะ อย่างอันวะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เนาะ <laughs> มาต่ออันนะฝากระเป๋า อันนี้แถมให้ อันนี้แถมให้ โอ้โห เกมตะกี้เขาบอกไวจัดจริงๆ <laughs> มาแบบมาเกมไวอ่ะ เกมไวไม่นับนะ เกมกี้นะ อันนี้เอาใหม่ เอาใหม่แล้ว หาเพื่อนก่อนครับ หาเพื่อนก่อน วางไปเลยแล้วไม่ต้องสนใจทิศทางอะไรมากมายก็ ไปแล้ว ฝากระเป๋าอ่ะ ตรงกระเป๋าเนี่ย อยู่ตรงกระเป๋าเนี่ย มีอะไรอ่ะ เฟียงระเบิดไปด้วยอ่ะ เอาโดนสอย <laughs> มีอะไรบ้างก็โดนสอยไง <laughs> โอ้โห จากวักเลเวล2อ่ะ ปืนเลเวล7ใช่ไหม หรือเปล่า ดูไม่เป็น <laughs> รู้แต่เอามันอย่างเดียว มาแล้ว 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 ลุยต่อ ลุยต่อ ไป เข้าไปกลางดงฟันเลยครับ ตอนนี้คุณลีได้กระเป๋ามาเรียบร้อยนะครับ ผมพยายามหาทางอยู่นะครับ ไปครับ ไปกับคุณไบอันนะครับ คุณไบอันและคุณลีนะครับ ตอนนี้ มาแล้วครับ คุณกิฟต์นะครับ คุณกิฟต์คอย support อยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็โดดถอยหลังมาก่อน พอระเบิดมา พิษเรียบร้อย โดนแก๊สพิษนะครับ เอ้ย แก๊สพิษ อะไรอีกอู <laughs> เอาไปต่อครับผม ไปต่อเลยฮะ ที่โดนแก๊สพิษไปนะจ๊ะ เนี่ย อีกอูนะจ๊ะ <laughs> นะ อู้เมืองได้ครับผม อู้เมืองได้อยู่เด้อ ไปครับ มาคุณกิฟต์นะฮะ ตอนนี้ โอ้โห โดนแล้ว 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 โดน โดน โดนแล้ว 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 โดนแล้วครับ เฟียงเบิดไปครับ นี่ครับ เอา แหม เฟียงเบิดไปตอดสักหน่อยก็ยังดีครับ แหม ไม่ทันมองครับ มองแต่เพื่อนนะ มองตาคุณกิฟต์นะครับ ตะกี้นะ คุณหลีได้กระเป๋าครับ โอเคละ รู้ละ ตานี้เดี๋ยวเล็งมาตานี้ อุ้ย เหยียบระเบิด ฝั่งนู้นนะ เห็นอยู่นะ แดน่าเหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นมีแดน่านะ ฝั่งเรามีแดน่านะครับ น่าจะทำลายระเบิดผมไม่ได้สัก เอ้า แต่ก็โดนอยู่อ่ะ จะทำลายยังไงถึงโดนได้ <laughs> ไปต่อครับ เอ้า โดน โอ้โห ยับเลย ทั้งหน้าทั้งหลังอะไรเนี่ย สงครามระเบิดสงครามทุนระเบิดที่แก้วครับอันนี้เกมไม่ไวแล้วนะอันนี้เกมโอเคหน่อยนะ แต่กี้เกมไวนะไม่นับนะเกมไวไม่นับโอเคอ่ะ นี่วางดักหน้าดักหลังครับ วางดักไว้เรื่อยครับตอนนี้ อยู่ร่วมกันครับ อยู่กับชายชุดดำนะครับผมตอนนี้ น่า ไปครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับออกมาครับ ออกมาก็โดนระเบิดนะครับ ผมมีระเบิดอยู่ย่า ปั่นทางนู้นนะปั่นทางนู้นดักทางนี้นี่แล้วเดี๋ยวมาดูทางนี้ต่อ นี่อยู่ไหนแล้วไปแล้วมั้งเรียบร้อยน่าจะนั่นแล้วสองนี่ต่อครับ สองต่อครับสองต่อ สองต่อฮะ เก็บไปต่อไปฮะตะกี้เขาล่อผมแม่คนเนี้ย อันนี้เคลียร์ได้ลูกหนึ่งครับ หรือเปล่าฮะ เอาเว้ย เอาเว้ยเห็นเงาแวบๆเห็นเงาแวบๆแล้วเห็นเงาแวบๆแล้วเอาคืนได้ครับ เอาคืนครับตอนนี้ เอาคืนแล้วอยู่กลางดงระเบิดเลยผมว่า เนี่ยแบบนี้อยู่กลางดงเนี่ยสะใจ นะ ล้อมรอบตัวเองไว้ด้วยระเบิดเยอะๆมันจะสะใจหน่อยนึง นะครับคุณลีฮะ เฮ้ยคุณลีระวังตู้มเรียบร้อยโดนของผมไปนะครับ เอ้า แล้วมา ทำลายของผมไปทำไมอ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่แหม เก็บไปยี่ เก็บไปยี่เก็บไปยี่กลัวอะไร ไม่กลัวหน่อยแหม เอาอีกหน่อยครับเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยเอาตัวไหนมาล่อไม่รู้ฮะ นี่ครับโอ้โหโดนคุณแซมนะ จีนแน่นอนเนี่ยไชน่า <laughs> ไชน่านะไม่ใช่ชัยนาทไว้ ชนะไปเฉยนะเป็นไงตาตะกี้เกมไวไม่นับนะแต่ตานี้นับไป ไปก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันนะไม่ได้พูดซะนานเลยรีบตัดไปซะก่อน โอเคนะฮะ ขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมกันนะครับ <laughs> ยังไงกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กันด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก๊อบแก๊บขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า